หลังจากสร้างปรากฏการณ์ความรักสุดซึ้งใน DITTO เมื่อปี 2000 จนกลายเป็นหนังโรแมนติกในดวงใจของใครหลายคน วาเลนไทน์ปีนี้ DITTO จะกลับมาให้คุณซึ้งอีกครั้งในฉบับรีเมค ผลงานกำกับของซออึนยอง นำทีมโดยทัพนักแสดงรุ่นใหม่ขวัญใจวัยรุ่น อย่างยอจินกู จากซีรีส์แห่งชาติอย่าง Hotel Del Luna ร่วมด้วยโจอีฮยอน คุณหัวหน้าห้องสุดน่ารักจากซีรีส์ซอมบี้ชื่อดัง All of Us Are Dead มัธยมซอมบี้ และสมทบด้วยนักแสดงมากฝีมืออย่าง คิมฮเยยุน จาก Snowdrop นาอินอู จาก Mr. Queen และแบอินฮยอก จาก Under the Queen's Umbrella ใต้ร่มราชินี
야, 너 누구야?
헐.
펄이 뭡니까?
헐을 모르세요? 이거 말고
ภาพยนตร์เล่าเรื่องราวของยง รับบทโดย ยอจินกู นักศึกษาคณะวิศวกรรมเครื่องกล เขาเข้าศึกษาในมหาวิทยาลัยตั้งแต่ปี
전 공학번입니다.
1995 เขาสามารถติดต่อสื่อสารกับมูนี
저 이일인 데요. 자연인이 세요?
รับบทโดยโจอีฮยอน ซึ่งอาศัยอยู่ในปี 2022 ได้อย่างมหัศจรรย์ ผ่านวิทยุสื่อสาร ยงและมูนี ซึ่งอาศัยอยู่กันคนละช่วงเวลา ได้ติดต่อสื่อสารและแลกเปลี่ยนเรื่องราวความรักของกันและกัน จนเกิดเป็นปาฏิหาริย์ที่อยู่เหนือมิติเวลา
이제 알겠어요. 당신이 나의 기적이에요.
DITTO ปาฏิหาริย์รักข้ามเวลา 9 กุมภาพันธ์ ต้อนรับวาเลนไทน์